วันนี้ก็เปิดของสสนะครับเมื่อนี้เปิดของอ่าทั้งเอาตำบลขามเปียเฮานะครับโดยการจุดของผู้นำนะครับนายทองสันเวียงสีมา มือนี้ครับบั้งไฟแสน เอาไป อยู่ไหม เปลี่ยนอภิพาท ยกมือเด้อท่านพยาบาลยกมือเด้อสิประกาศให้ ยกธงด้วยนะครับ โอ้หางเครื่อง เอา พี่น้องที่เคารพรักครับ บั้งไฟแสนหลวงปู่ใหญ่บั้งไฟแสนของวัดเตี้ย กำลังสีสยองขึ้นไปของ สิ่งที่ดี ฝนตกตามฤดูกาลน้ำมาดีครับพี่น้องนะครับ พร้อมเราไป
สามสองหนึ่งแม่
หนึ่ง สอง สาม ครับผลฤดูกาลตกตามฤดูกาลนะครับผู้ใดมนองบ้านเขาบ้านยังก็สร้างให้ ไฟ
ไปได้เสย
ของผู้ใหญ่ครับ ให้พี่น้องเล็กเอานะครับให้มือ
โอ้ยนี่ตัวกรรมการเนี่ยมือ
น้องไทยลงเลยนะครับเด้อ นี่แหละครับ